สวัสดีครับทุกคนนะครับ วันนี้ก็เจอกับพี่โจอีกแล้วนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้พี่โจจะมาแบ่งปันเกี่ยวกับเรื่องการคีย์สั่งสินค้าครั้งแรกของทุกคนนะครับนะฮะอ่ะมาเริ่มต้นเลยนะครับ เริ่มต้นเราต้องมาการสั่งซื้อสินค้ากับบริษัทโซจุนนะครับ เบื้องต้นเราต้องมี cash หรือเงินในระบบก่อนนะครับ ก็คือเพื่อนๆสามารถจะแลกเงินโดยการที่ว่าเราโอนเงินไปให้ upline แล้วให้ upline โอน cash มาให้เรานะครับ cash เราดูตรงไหน ดูตรงนี้นะเนี่ยฮะจำนวน cash wallet นะครับ แล้วคราวนี้เมื่อเรามี cash แล้วนะครับ เรามี cash อยู่ในระบบแล้วนะครับ ถ้าเราจะซื้อ 1 ขวด เราต้องมี cash 500 ถ้าเกิดเราจะซื้อ 6 ขวด เราต้องมี cash 3,000 จำไว้เลยนะครับ 1 ขวดก็คือ 500 นะครับ เราจะซื้อกี่ขวดก็คูณ 500 ไป แล้ว cash จะต้อง cash ต้องมีเงินอยู่ที่ cash wallet นะครับ ทีนี้เมื่อเรามีเงินอยู่ใน cash wallet แล้วนะครับ ขั้นตอนถัดไปนะครับ เราก็จะไปทำการสั่งสินค้านะ เราคลิกเข้าที่ขีดขีดขีดมุมบนซ้ายมือนะครับ ก็คือปุ่มเมนูนี่แหละ แล้วคลิกลงมาที่สั่งซื้อสินค้านะครับ ตรงนี้ตึ้งเข้าไปนะครับ แล้วคราวนี้นะฮะ ระบบก็จะพาไปหน้าสั่งซื้อสินค้าเห็นไหมครับ มีตั้งแต่ลำดับที่ 1 2 3 4 5 6 นะครับลำดับที่1นะฮะลำดับที่ 1 ก็เป็นลองแม็กนะฮะตัวนี้อะไรก็ไม่รู้พี่โจไม่ได้ทำเนาะแล้วก็ตัวที่เรามาดูเนี่ยเราจะสั่ง sea buckthorn นะฮะดูรายการที่ 3 4 5 6 เนาะรายการที่ 3 คือ sea buckthorn นะครับ3กระปุก ตรงนี้ถ้าใครจะซื้อ 3 กระปุกเพื่อจะเป็นตำแหน่ง แต่เป็นตำแหน่ง silver ก็คลิก 3 กระปุกเข้าไป จะซื้อ 6 กระปุกก็ไปคลิกรายการที่ 4 จะซื้อ 100 กระปุกก็ไปคลิกรายการที่ 5 หรือจะซื้อ 1 กระปุก <coughs> ก็มาคลิกรายการที่ 6 นะครับ ในกรณีนี้นะครับ พี่โจจะทำให้ดูตัวอย่างวันนี้เราจะสั่งซื้อก็คือ 6 กระปุกนะครับ 6 กระปุกเราก็กดรายการที่ 4 เนาะเราก็จิ้มตรงไหน จิ้มตรงรถเข็นนะครับ ตรงรถเข็นนี้นะฮะ แล้วมันจะเด้งไปอีกหน้าเห็นไหมครับ รายการรหัสสินค้าคือ B015 sea buckthorn 6 กระปุกนะครับ ราคา 3,000 บาทนะครับ ตรงนี้นะถูกต้อง พอถูกต้องปุ๊บเราก็มากดที่ยืนยันการสั่งซื้อสีฟ้านะครับ เมื่อเรากดยืนยันการสั่งซื้อสีฟ้าเสร็จแล้วนะฮะ อย่าลืมนะครับ เราต้องกดไปที่นะ อย่าลืมเด็ดขาดนะ กดไปที่ส่งไปรษณีย์นะครับ เราอย่าไปรับด้วยตัวเองนะครับ ไม่คุ้มกับค่าเดินทางเนาะ อย่าลืมกดที่ส่งไปรษณีย์นะ แล้วหลังจากนั้นนะครับ เราก็มาใส่ ชื่อผู้รับนะครับ ชื่อผู้รับเราจะส่งให้ใครก็จิ้มเข้าไปนะครับ ชื่อนามสกุลเนาะ แล้วตรงนี้นะฮะที่อยู่ในการจัดส่งบ้านเลขที่ที่อยู่ปัจจุบันนะครับ ที่อยู่ปัจจุบันของเราจริงๆ บ้านเลขที่หมู่ที่เท่าไหร่ ถนนตำบลอำเภอจังหวัดไปรษณีย์หรืออะไรนะครับ ใส่เข้าไปให้ครบนะครับ ที่ตรงที่อยู่ในการจัดส่งสินค้านะครับ และอย่าลืมนะครับ ใส่เบอร์โทรศัพท์ที่ติดต่อได้ของเราจริงๆนะ เพราะว่าจะมีเจ้าหน้าที่จากขนส่งเขาจะโทรหาเราก่อนที่เขาจะไปจัดส่งนะครับ เมื่อใส่ข้อมูลกดใส่ข้อมูลทั้งหมดครบถ้วนเรียบร้อยแล้ว เราก็คลิกตรงปุ่มสีฟ้าคือคำว่ายืนยันการสั่งซื้อนะครับ ก็กดเข้าไปนะครับ ทีนี้พอกดเข้าไปเนี่ยของพี่โจ้มันไม่เด้งใช่ไหมฮะเพราะว่าเราก็ทำให้ดูเป็นตัวอย่างเนาะเมื่อเรากดยืนยันการสั่งซื้อสินค้าแล้วอ่ะจะมีคำว่าสั่งซื้อสินค้าสำเร็จโผล่ขึ้นมานั่นก็คือเป็นอันว่าจบแล้วฮะจบการสั่งซื้อ แล้วพอเราจบการสั่งซื้อเสร็จแล้วเรามาตรงนี้นะ จิ้มไปที่ปุ่มเมนู ไปที่ปุ่มเมนูนะครับ แล้วเรามาดูตรงนี้นะครับ ประวัติการสั่งซื้อ นะฮะเขาจะโชว์หมดเลยนะครับ ว่ารายการสั่งซื้ออะไรเมื่อไหร่ยังไงรายการที่เท่าไหร่สถานะยังไง แล้วก็รายละเอียด เราก็คลิกไปที่รายละเอียดเห็นไหมครับ ตรงนี้เราสามารถเช็คได้เนาะ ทุกคน นะฮะเมื่อเราสมัครไปแล้วนะ3,000นะฮะเราก็ไปดูที่หน้าแรกนะครับว่า ถ้าเกิดว่า 3,000 แล้วก็ระบบมันจะหักค่าสินค้าเราเข้าบริษัทไปเลย 3,000 บาท เพราะฉะนั้นแคชตรงนี้ของเรามันก็จะลดลงนะครับ ตรงนี้ให้เพื่อนๆสังเกตดูนะครับ สำหรับคลิปนี้นะฮะพี่โจก็แนะนำวิธีการสั่งซื้อแต่เพียงเท่านี้นะครับ เจอกันคลิปหน้านะครับ เรื่องราวอะไรเดี๋ยวพี่โจมาแบ่งปันอีกนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ